มาครับ การ์ดสวยการ์ดสวยมากนะครับสวยจริงๆมา
Okay.
แล้วก็ไม่ได้มีแบบบ่อยนะรายการยูฟ่าเนี่ย มา โรเบอร์สันเถอะ นะครับตกอังกฤษก่อนได้ลุ้นเลย สวยขอเสื้อแดงได้ไหมผมไม่เคยสมหวังเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม และแล้วก็มาถึงครับไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ สำหรับการตามล่าหาฟีเจอร์เข้ามาเป็น full team ลิเวอร์พูลเนี่ย คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คือผมเพิ่งจะล่าไปเองนะครับ คือผมเพิ่งจะล่าไปเอง นะครับซิมิคาร์เนี่ยผมไม่ได้เว้ย แล้วคือสัปดาห์นี้ร็อบโบมานะครับ ร็อบโบมา คือเนี่ยแบ็กซ้ายเนี่ยมันต้องมาแล้วเว้ย คือก่อนอื่นก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้หน่อยนะโดยเฉพาะแฟนๆลิเวอร์พูลครับมาใครที่แบบเล่นเปแล้วตามล่า full นักเตะฟีเจอร์หรือว่าต้องการทำทีมไหนทีมหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีตัว base player เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างยากลำบากพอสมควร นะครับมาแล้วก็ใครได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาขิงหน่อยละกันมาเปิดนะครับ505ครั้งเลย นะครับไม่ใช่500เปิด5ครั้งนะหมายถึงมีอยู่500ทองนะครับ เปิด5ครั้งครั้งละ100ทองนี่เลยคือแพ็คเนี้ย ขอพูดสักนิดนึงนะครับโรเบอร์สันเนี่ย แอนดรูเนี่ยคนเดียวเลยที่ผมโคตรจะอยากได้ของแพ็คนี้ครับซึ่งมันก็มีแบบดีๆหลายตัวนะอย่างเช่นเชลซีก็อาจจะได้กองเต้ใช่ไหมแฟนแมนซีก็เป็นเบร์นาโดซิลวาหรือว่าใครก็ตามแต่นะครับแต่คนนี้ ผมได้ข่าวมาก่อนจะเปิด หน้าการ์ตูนใช่ไหมอีลันก้าอะไรนี่นะครับของแมนยูนี่หน้าการ์ตูนมาครับไม่พูดเยอะลุ้นตกอังกฤษก่อนนะครับมีกองเต้นะ1อังกฤษ นะครับ2ละอังกฤษนะครับที่จะตกไป อีลังกา3โรเบอร์สัน4มาครับมีโอกาส4คนนี้ มาขอตัวอังกฤษก่อนนะครับ แล้วการ์ดนี้ค่อนข้างสวยนะ การ์ดนี้ ไปอีอิตาลี โอ้โหยูเว่ว่ะดานิโล มันยังมาอีกเนี่ยดานิโลเนี่ย มันยังตามมาหลอกหลอนอีกเหรอเนี่ยดานิโล อะไรเนี่ย ขอโรเบอร์สันได้ไหม ตั้งแต่ผมทำไปแบบเปิดแพ็คที่ต้องการ full team เนี่ยผมไม่เคยจะได้ตัวที่แบบผมต้องการจริงๆเลยนะ มาครับ การ์ดสวยการ์ดสวยมากนะครับสวยจริงๆมา แล้วก็ไม่ได้มีแบบบ่อยนะรายการยูฟ่าเนี่ย มา โรเบอร์สันเถอะ นะครับตกอังกฤษก่อนได้ลุ้นเลย สวยขอเสื้อแดงได้ไหมผมไม่เคยสมหวังเลย โอ้โห โอ้โหมันมา ก็มือทองอะครับ ก็มือทองอะคลิปเนี้ยโห100ด้วยไม่ต้องอะไรเยอะ โอ้โหใช่เลย โอ้โหใช่เลยครับใช่เลยครับ ใช่เลยครับผมโรเบิร์ตสัน สมหวังนะครับฟูริเวอร์ เดี๋ยวผมเอาไปใส่โชว์เลย โอ้โหสมหวังแล้วว่า เฮ้ยคือสมหวังไวไป แป๊บนึงนะครับ โอเค อ๋อผมมีอยู่นี่หว่าใช่เดี๋ยวขอแทนเลยเนี่ยแทนให้ดูเลยนะ พี่น้อง โอ้โห โอ้โหโคตรสวยครับ คือแบบ สวยนะสำหรับผมนะอาจจะแบบบางคนแต่ว่าไม่สวยแต่ผมว่าสวยเนี่ยโอ้โหแบ็คซ้ายแบ็คขวาเนี่ยคือเกินไป คือเกินไปอะครับบันทึกเลย โรเบิร์ตสัน มันมาแล้วคุณผู้ชมโอเค โอ้ โคตรคุ้ม เดี๋ยวเหลือ400นี่ ไปล่าเลยดี ไปล่าตำนานดีป่ะเพราะว่าฟีเจอร์ที่เหลือผมไม่อยากได้ใครเลยนะ มา ไอ้นี่ดีกว่ามาครับ มาครับ เอาตัวนี้ดีกว่า แบ็คขวาแบ็คขวาเฮ้ย โอ้คุ้มมากแพ็คเนี้ยคลิปนี้คือคุ้มจัด มา400นี่เปิดทั้งหมดนะครับไม่ต้องคิดเยอะครับ ถ้ามันจะออกมันก็ออก ถ้ามันจะออกมันก็ออกครับ โอ้โหดวงโคตรดี ดวงโคตรดีโอ้โหเท้าซ้าย <laughs> มาลาดอนน่า อะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนจะดีนะแต่ผมมีแล้ว ลบเลยครับผมมีหลายตัวมากเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอ้โห เกือบพีกว่าเกือบพีกว่า เกือบพีกว่าคุณผู้ชม เกือบพีกว่า โอ้โหดวงคนมันจะได้อ่ะ ไปโอ้คลิปนี้ยาวเฉยครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่าผมได้ไปแล้วนะ ผมได้เปิดฟีเจอร์บูเก็ตก็ลบไปเลยนะครับ โอ้ ทำไมไม่ได้วะถ้าได้นี่คือแบบโคตรโคตรของโคตรสุดอะ คือถ้าได้นี่โคตรสุดอะ มาเปิดเลยนะครับถือว่าคุ้มแล้วไง ทองนี่ก็คือแบบเป็นค่าโรเบิร์ตสันไปแล้วกันนะครับ โอ้โหไม่ชมพูอ่ะใครเลยครับเนี่ยโบโลญญา ไปครับเหลือ100สุดท้าย100สุดท้ายครับ โอ้โหเสียดายมาก เสียดายจริง โอ้โหเกินไปนะครับฝากด้วยเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับคือดวงดีจัด มาสุดท้ายครับร้อยละ ไม่ชมพูว่ะโอ้โห เดี๋ยวไปดูว่าได้ใครนะ โอ้โหไม่มีประเทศด้วย ไม่มีประเทศด้วย เบอร์2เอ้ยเอ็มบาบูปะ เอ็มบาบูอ่ะเอ็มบาบูจริงด้วยทรงผมนี่ชัดเจนนะครับเอ็มบาบู โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเสียดายไอคอนมากเมื่อกี้ iconic โอ้โห นะครับเดี๋ยวมาเจอกันเด้อขอบคุณมากๆครับผม